คนที่ไม่ได้พูดคุยกันเวลานี้เขารู้สึกอย่างไรกับคุณบ้าง เรามาตามพลังงานไพ่กันนะทุกคนเป็นดวงโดยรวมเป็นดวงโดยรวมนะคนที่ไม่ได้พูดคุยกันนานแล้วเวลานี้เขารู้สึกอย่างไรกับคุณบ้าง เป็นดวงโดยรวมนะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณเวลานี้ คนที่ไม่ได้พูดคุยกันเวลานี้ เขามีความรู้สึกอย่างไรกับคุณ จากการที่คุณสองคนต่างคนนิ่ง ต่างคนต่างนิ่ง เขารู้สึกอย่างไรเวลานี้กับคุณ เป็นพลังงานโดยรวมนะ ขอห้าใบนะ คนคนนี้ที่ไม่ได้พูดคุยกัน เขารู้สึกอย่างไรกับคุณเวลานี้ ขอห้าใบนะ คุณเป็นคนที่สวย คุณมีพร้อมทุกสิ่งอย่าง คุณเป็นคนที่เก่งนะ ชาวธาตุดินประสบการณ์ก่อนใต้สำรับ คุณคนที่สวย คนที่อยู่ได้ด้วยตัวเอง คุณมีพร้อมทุกสิ่งอย่างนะ The Sun ทุกสิ่งทุกอย่างที่คาดหวัง ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราคอยจะเป็นจริงนะ The Sun คิดมากคิดเยอะ คนคนนี้คิดมากคิดเยอะมากมายนะ คนคนนี้ คนที่ไม่ได้พูดคุยกัน เขารู้สึกคิดมาก คิดมากมายคนคนนี้เวลานี้นะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เขาคิดถึงคุณมากๆคนคนนี้ คนที่ไม่ได้พูดคุยกันนะ แต่เวลานี้เขารู้สึกคุณ รู้สึกคิดถึงคุณมากๆคนคนนี้ คนที่ไม่ได้พูดคุยกัน เวลานี้เขารู้สึกคิดถึงคุณนะ คุณเป็นคนที่สวย คุณเป็นคนที่มีออร่า คุณเป็นคนที่อยู่ได้ด้วยตัวเองนะ คุณสวยมากๆนะ คนไม่พร้อมทุกสิ่งอย่างนะ The High Priestess เขาอยากจะพูดคุย เขาอยากจะมาหาคุณ คนที่ไม่ได้พูดคุยกันนะ เขาอยากจะกลับมาหาคุณ คุณเป็นคนที่สวย คุณเป็นคนที่เก่ง คุณมีพร้อมทุกสิ่งอย่าง เขาพร้อมที่จะมา support การเงินกับคุณ คนคนนี้เขาพร้อมที่จะมาหาคุณนะ เวลานี้เขาคิดถึงคุณมากนะ คนที่ไม่ได้พูดคุยกัน เขารู้สึกคิดถึงคุณมากมายนะ คนคนนี้ The Moon คิดมากคิดเยอะกังวลต่างๆนานา เขาคิดมากคิดมายคนคนนี้ คิดไม่มีวันสิ้นสุดกลางค่ำกลางคืนนอนไม่หลับ เขาคิดถึงคุณมากนะคนคนนี้ เขาอยากจะกลับมาหาคุณนะ เขาอยากมา รู้สึกดีกับคุณ คนคนนี้เขามีความรู้สึกดีกับคุณมากๆนะ เขาจะมา support การเงินกับคุณนะ คนที่ไม่ได้พูดคุยกันนะ เขารู้สึกดีกับคุณมากๆ เขาอยากกลับมาหาคุณนะ